เวรกรรมของผีกระสือ กลางค่ำคืนหมู่บ้านชนบทแห่งหนึ่ง ยังคงเงียบสงัด แต่บนท้องฟ้ามีดวงไฟสีแดงลอยวาบวาบผ่านทุ่งนา ชาวบ้านต่างพากันกระซิบว่า ผีกระสือมาแล้ว แม่บุญมา หญิงวัยกลางคนผู้ขึ้นชื่อว่าเป็นกระสือแห่งบ้านหนองคู เดิมทีเธอเป็นเพียงหญิงธรรมดา แต่เพราะความโลภและความริษยาในสมัยสาวๆ ที่เคยแอบไปเรียนคาถามืดจากหมอผี เธอหวังเพียงให้ตัวเองสวยงาม ไม่แก่ ไม่เจ็บ ไม่ตาย แต่กลับพลั้งพลาดถูกคำสาปติดตัว กลายเป็นกระสือที่ต้องออกหากินของสด เลือดสัตว์ และของโสโครกทุกคืน คืนแล้วคืนเล่า แม่บุญมาลอยหัวออกหากิน ชาวบ้านต่างขยาด ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ แม้แต่ลูกแท้ๆของตนก็ไม่ยอมรับ นางแก้ว ลูกสาวคนเดียวที่โตเป็นสาว กลายเป็นหญิงที่อับอาย ต้องถูกเพื่อนบ้านตราหน้าว่า ลูกผีกระสือ เวรกรรมเริ่มย้อนคืน สัตว์ในหมู่บ้านทยอยล้มตาย วัวควายถูกควักตับไตไปกิน ชาวบ้านโกรธแค้นรวมตัวกันจับผีร้าย แต่ทุกครั้งที่พยายามก็ไม่อาจทำอะไรได้ เพราะคาถาที่แม่บุญมาเรียนรู้ยังปกป้องเธอ ทว่ากรรมหนักที่สุดกลับไม่ใช่การถูกชาวบ้านไล่ล่า แต่หากแต่หัวใจของลูกสาว นางแก้วทั้งรักทั้งชังแม่ตนเอง เธออับอายจนอยากหนีไปไกล แต่ก็ยังสงสารแม่ที่ทุกข์ทรมาน ไม่อาจไปผุดไปเกิด คืนหนึ่ง นางแก้วไปขอให้พระอาจารย์ใหญ่ในหมู่บ้านช่วยชำระเวรกรรม พระท่านกล่าวว่า ผีกระสือก็ไม่ใช่อื่นใด คือวิญญาณคนที่ยังมีกรรมหนัก กิเลสพาให้ติดอยู่กับความหิว ความอยาก หากไม่ยอมสำนึก ไม่ขออโหสิกรรม จะไม่มีวันสิ้นเวรสิ้นกรรม คืนนั้น เมื่อแม่บุญมาลอยหัวกลับบ้าน พบลูกสาวนั่งรออยู่ที่หน้ากระท่อม น้ำตาอาบแก้ม แม่ ถ้าแม่รักลูกจริง ปล่อยวางเสียเถอะ แม่บุญมานิ่ง น้ำตาไหลทั้งที่ไร้ร่างกาย ความโลภที่กักขังมานานเริ่มสั่นคลอน เธอเอ่ยปากขออโหสิกรรมต่อทุกชีวิตที่ตนเคยทำร้าย ไฟที่ห่อหุ้มดวงหัวค่อยๆมอดดับลง วิญญาณค่อยจางหายไปในแสงจันทร์ เหลือเพียงเสียงลมพัด และความเงียบสงบที่หวนคืนสู่หมู่บ้าน เวรกรรมสิ้นสุดลงมิใช่ด้วยการถูกฆ่า แต่ด้วยการยอมปล่อยวาง